สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พี่ศิริรัตน์พาเพื่อนมาชมมะเดื่อฟิกซ์นะคะ มะเดื่อฟิกซ์เป็นต้นพันธุ์ที่ได้มาจาก พี่หน่อยบ้านไร่วังพยอมให้มานะคะ อุปถัมภ์อนุเคราะห์อุปถัมภ์ให้ ต้นพันธุ์ไม้สวยๆงามๆมามากมายนะ แล้วก็มีมะเดื่อฟิกที่ ให้มาแล้วก็ เป็นกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์มากนะดู มันแตก นี่แตกกิ่ง จริงๆแล้ว มันมีอีกกิ่งหนึ่งเนาะแต่พอดีว่ากิ่งนั้นได้ เป็นเหมือน เน่าเนาะเน่าก็เลยต้องรีบตัดทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ต้น ลำต้นมีปัญหาก็เลยได้2กิ่งเนาะ อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่ง กำลังแตกอีกเยอะเลย เป็นตุ่มเขียวๆเนาะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นตากิ่งออกมานะคะเป็นตากิ่งออกมา แต่อันนี้ติดลูกเนาะ ติดลูก อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกหรือเปล่านอนเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นลูกไหม แต่ที่แน่เห็นลูกแล้ว3ลูกนะคะ อันนี้ก็เลย จะมา เพิ่มปุ๋ยฮอร์โมนนะคะในช่วงระยะเวลาที่ต้นไม้นะคะเพื่อนต้นไม้ที่ จะเป็นเพื่อนที่ทำเกษตรอินทรีย์เป็นพืชไร่สวนหรือว่าจะปลูกในกระถาง ก็ตามนะคะ อันนี้เวลาที่ต้นพืชพันธุ์เราออกดอกนะออกดอก นะช่วงกำลังที่เรากำลังตัดแต่งกิ่งนะคะตัดแต่งกิ่งทำสาวเนี่ยเราก็ต้อง ใส่ปุ๋ยนะใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่อาหารเสริมก็คือฮอร์โมนนะฮอร์โมนของพี่สิริก็ไม่ได้มีมากมายเนาะพี่สิริก็มีแค่ฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่นะแล้วก็จุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะเพิ่มเติมให้กับ พืชพันธุ์ผักนะแล้วก็พืชพันธุ์ผลไม้ของเรานะ คือพี่สิริก็ใช้แล้วมันก็เป็น ผลที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ถึงจะไม่ 100% แต่ว่าของพี่สิริก็ได้เก็บผลผลิตกินนะ กินตามอัตภาพที่คือเราปลูกอยู่ในพื้นที่ในกระถางเนาะพื้นที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าพี่สิริก็ได้เก็บกินแล้วก็ได้ทำการทดลองว่า ปุ๋ยอินทรีย์ที่พี่สิริทำได้เป็นประโยชน์กับพืชผักในสวนจริงหรือไม่นะเพราะว่าวันข้างหน้าโปรแกรมของแพลนชีวิตของพี่สิริก็คืออาจจะต้อง ย้อนกลับไป ทำการเกษตรอินทรีย์แบบเต็มตัวที่บ้านสวนนะคะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าสวนไหนนะคะ เพราะว่า ก็ยังมี โปรแกรม อีกว่า จะต้องไป ทางทิศเหนือหรือว่าจะไปทางทิศอีสานนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำทั้งหมดนั่นแหละค่ะนะ ตรงไหนที่ทำแล้วสุขกายสบายใจก็ไปทำหมดนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือบ้านสวนที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยคือเรายังไงก็ต้องกลับไปทำนะ ยังไงก็กลับไปทำก็เตรียมตัวไปปลูกนะไปปลูกไปทำแผนเอาไว้นะคะต้นไม้เราก็ไปลงเอาไว้นะคะ ปลูกป่านะคะปลูกป่านี่ก็คือปลูกมาตั้งแต่ปู่ตายายายแล้วนะคะปลูกป่านะปลูกเอาไว้ใช้สอยนะคะปลูกไว้ใช้สอยเพราะว่าไม้ยืนต้นเนี่ยการที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยระยะเวลานานๆเนี่ยนะคะเพื่อนมันมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์จากการที่เราปลูกร่างสร้างบ้านเนี่ยคือเราไม่ต้องไปหาซื้อไม้แพงๆเราก็มีไม้พร้อมที่เราจะมาใช้เกื้อประโยชน์ที่เราจะปลูก สร้างที่พักอาศัยนะคะเพื่อนอันนี้เป็นพระราชดำรัสของ พระเจ้าอยู่หัวพระภูมิพลรัชกาลที่9ซึ่งท่านก็สอนไว้ว่าการปลูกป่าเกื้อประโยชน์นะคะเป็นปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างอันนี้เป็น สัตย์ เป็นคำสัตย์พระราชดำริของพระองค์ท่านที่ได้ประชาชนได้ใช้เกื้อประโยชน์จริงๆนะคะเพื่อนนะ ก็เพื่อนท่านใดที่มีพื้นที่นะมีพื้นที่สวนที่ว่างเปล่าก็ปลูกนะคะเพื่อนปลูกป่าเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์จริงๆนะคะแล้วก็ทำให้ บ้านเรือนที่พักอาศัยของเราร่มเย็นเป็นสุขนะคะเพื่อนนะไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนนะคะ แล้วป่าเนี่ยที่เราปลูกเอาไว้มันก็กันลมกันภัยให้เรานะเวลาลมแรงๆนะเราก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อ ลมพายุที่พัดมาแรงๆนะเป็นกำแพง บังอันตรายให้เราได้ด้วยนะคะอันนี้คือประโยชน์จากที่เรามองเห็นผิวเผินนะ ผิวเผินค่ะ เราก็มาพูดถึงเรื่องมะเดื่อฟิกนะเพื่อนๆอ่ะ ขอบคุณพี่หน่อยมากมายนะคะพี่หน่อยบ้านไร่วังพยอม ก็เดี๋ยวเราก็จะขอแชร์นะ ช่องของ พี่หน่อยบ้านไร่วังพยอมนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจไม้ดอกไม้มงคลนะคะแล้วก็พืชพันธุ์ไม้เบญจพรรณอยากจะปลูกป่านะคะเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าเบญจพรรณที่ เก่าแก่นะก็ติดต่อแอดไปได้นะคะที่บ้านไร่วังพยอมนะแล้วก็พืชพันธุ์สมุนไพรพี่หน่อยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญกูรูรู้พืชพันธุ์ได้หลากหลายชนิดนะทั้งพืชพันธุ์สมุนไพร และก็ยังเป็นพืชพันธุ์ไม้ป่าเบญจพรรณที่จะมาปลูกเอาไว้เป็นประโยชน์ได้ใช้สอยนะคะเพื่อน พี่หน่อยมีความรู้เรื่องสิ่งเหล่านี้ได้ดีแล้วก็ไม้มงคลนะ ไม้มงคลเนี่ย พี่หน่อยเวลาจะ นำมาจำหน่ายเนาะ พี่หน่อยนี่มีเลิกวันที่ปลูกด้วยนะไม้มงคลเนาะ เป็น พันธุ์ไม้มงคล ต้นไหนที่จะก่อนจะปลูกต้องมีพุทธคุณแบบไหนอะไรยังไงนะพี่หน่อยก็จะแนะนำนะคะ นี่คือเกร็ดความรู้ที่ แอดเข้าไปได้นะคะที่บ้านไร่วังพยอมเพราะว่าพี่หน่อยมีความรู้เรื่องนี้เหล่านี้จริงๆนะคะเหล่านี้จริงๆนะแล้วก็พืชพันธุ์ไม้ที่ได้มานะคะเพื่อนพืชพันธุ์ไม้ที่ได้มาอันนี้พี่สิริไม่ได้มาอวยช่องนะคะใครๆที่เข้ามาแล้วว่าทำไมพี่สิริถึงต้องอวยช่องนี้ช่องนั้นอันนี้คือ ด้วยความที่พี่สิริมีประสบการณ์กับตัวเองนะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ซื้อหานะคะแต่คุณค่าทางจิตใจนะคะคุณค่าทางจิตใจเงินซื้อไม่ได้นะคะเพื่อนเป็นต้นมะเดื่อฟิกที่พี่สิริได้มาจากพี่หน่อยบ้านไร่วังพยอมซึ่งให้กิ่งตอนมานะคะแล้วก็เป็นกิ่งตอนที่สมบูรณ์นะเนี่ย พี่สิริเลี้ยงดูมายังไม่ถึง3 เดือนเลยนะ ปรากฏว่าก็ได้กิ่งตอนที่สมบูรณ์แล้วก็ออกลูกแล้วนะคะเห็นไหมคะ ออกลูกแล้วด้วยนะอันนี้คือเป็นกิ่งพันธุ์ที่ สมบูรณ์จริงๆแล้วก็พืชพันธุ์ไม้ของพี่หน่อยเนี่ยเป็นพืชพันธุ์อินทรีย์นะคะก็จะเป็นพืชพันธุ์ไม้ที่ จะมีอายุยืนนะมีอายุยืนแล้วก็เป็นกิ่งพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะเพื่อนและดูแลไม่ยากแต่ถ้าคุณไปซื้อพืชพันธุ์ที่ได้มาจากการ เลี้ยงดูด้วยปุ๋ยเคมีนะคะคุณอาจจะเลี้ยงไม่รอดนะคะอันนี้ด้วยประสบการณ์ของพี่สิรินะคะพี่สิริก็มาแชร์นะคะ การแตกต่างระหว่างพันธุ์ไม้ของปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์มีการแตกต่างกันจริงนะคะจริงก็คือพันธุ์ไม้ที่เลี้ยงดูด้วยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะเป็นพันธุ์ไม้ที่เป็นต้นพันธุ์แข็งแรงนะคะต้นพันธุ์แข็งแรงแล้วก็เป็นพันธุ์ที่เราเลี้ยงดูแล้วก็มีอายุยืนนะคะแต่พืชพันธุ์ไม้เคมีเนี่ยที่เลี้ยงด้วยปุ๋ยเคมีเนี่ยคือเราเลี้ยงเราปลูกไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งเราได้อาจจะได้เก็บผลกินจริงนะเป็นกิ่งตอนดีจริงแต่ว่าระยะเวลาอายุไม่นานนะอายุอยู่ได้ไม่นานบางทีกิ่งก็ผุนะผุแล้วก็เน่ารากก็ไม่แข็งแรงนะคะเพราะว่าดั้งเดิมคือรากเขาไม่แข็งแรงอยู่แล้วพอเราเลี้ยงไปการเจริญเติบโตของเขาก็มีแค่อายุจะสั้นลงนะคะอายุจะสั้นลงนะก็ฝากเพื่อนๆนะคะถ้าใครสนใจอยากจะได้ไม้พันธุ์นะไม้พันธุ์ที่ดีก็แอดเข้าไปได้นะคะที่พี่หน่อยบ้านไร่วังพยอมนะคะพี่หน่อยก็อยู่ไม่ไกลนะไปเที่ยวชมสวนได้นะคะเที่ยวชมสวนได้อยู่ลพบุรีนะคะลพบุรีค่ะไม่ไกลนะขับรถนะก็ น่าจะขับประมาณ2 ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงก็ จากกรุงเทพนะถึงบ้านพี่หน่อยก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงถ้ารถติดก็น่าจะ3 ชั่วโมงนะไม่มากไปกว่านี้แต่ถ้าคนที่ขับรถเร็วก็น่าจะชั่วโมงเดียวก็ถึงนะ ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณนี้แหละนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่สิริจะพาเพื่อนไปทำ อาหารเสริมให้กับมะเดื่อฟิกซ์นะคะ ค่ะ เราก็ไปทำกันเลยเนาะเพื่อนเนาะ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ พี่สิริพาเพื่อนมาทำ น้ำฮอร์โมนเนาะเมื่อกี้เราไปดูต้นมะเดื่อฟิกมาแล้วนะคะ ออกลูกแล้วเราก็จะมาบำรุง ลูกพันธุ์นะ มาบำรุงลูกพันธุ์ผลผลิตที่เราได้มานะคะที่เราได้มา ของมะเดื่อฟิกหรือเราจะเอาไปใส่มัมมารี่นะมัมมารี่หรือมะเขือได้หมดนะคะพริกนะคะสูตรนี้ได้หมดได้หมดใน ผลผลิต ที่ออกลูกแล้วนะคะเอาไปใส่ได้หรือจะใส่ดอกไม้ก็ได้นะคะ เนี่ยเป็นไม้ดอกก็ได้นะพี่สิริอันนี้เป็น ฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมที่ พี่สิริทำเนาะอันนี้คือ 2 in 1 นะคะนี่ทำในตัวเดียวกันอันนี้เป็นนมนะเป็นฮอร์โมนนม ก็น้ำจุลินทรีย์นะ อันนี้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็พี่สิริก็จะใช้น้ำซาวข้าวนี่ ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวอันนี้ก็คือ1ลิตรนะคะ1ลิตรแล้วก็เดี๋ยวพี่สิริก็จะผสม ลงไปเลยนะคะ ก็มาเริ่มทำเลย มันเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ พี่สิริก็จะใช้ พี่สิริเตรียมน้ำเปล่าเนาะเตรียมน้ำเปล่าเอาไว้ นะคะเตรียมน้ำเปล่าไว้ อันนี้20 ลิตร ก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ถ้วยอย่างนี้นะคะ นะต่อน้ำ20 ลิตร อัตราส่วนเท่าไหร่ก็ไม่ได้จำกัดหรอกนะเพื่อนๆนะ ก็ พี่สิริก็กะเอา มีน้ำซาวข้าวพี่สิริก็จะใส่ นี่ฮอร์โมนนมประมาณนี้ ใส่ฮอร์โมนนมลงไป ค่ะ อันนี้ก็จะผสมกับน้ำ ซาวข้าวไปก่อนนะคะ ก็เอาผสมลงไปในน้ำ20 ลิตร ใส่ไป อันนี้พี่สิริใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วนะคะ นะ ก็ จะใช้พี่สิริก็จะใส่ตัวนี้ด้วยนะ ฮอร์โมน ไข่ True in One 1ถ้วย 1ถ้วย ใส่ไป เสร็จแล้ว สำหรับ ฮอร์โมน ที่จะไปบำรุงมะเดื่อฟิกของพี่สิริ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าสิ่งนี้ที่พี่สิริทำนะ พืชผักก็งามเนาะงามแล้วก็ รสชาติก็อร่อยนะรสชาติก็อร่อย สำหรับไม้ผลนะ ที่เป็นไม้ผลที่เราปลูกไว้ กินนะเพื่อนปลูกไว้กิน สูตรนี้นะ มันจะทำให้ ผักกรอบนะ ผักกรอบหวานนะผักกรอบหวานแล้วก็ ผลไม้ก็ อร่อยนะคะผลไม้ก็อร่อยนะ และก็ทำให้ พืชผักที่เป็นผักอินทรีย์เนี่ยจะมีรสชาติกรอบอร่อย นะผลไม้ก็หวานนะโดยเฉพาะ ผลไม้ที่มีรสชาติที่เปรี้ยวมาก นะ เราสามารถปรับปรุงแต่งรสชาติของผักผลไม้ได้นะถ้าเราปลูกแบบพืชผักอินทรีย์นะ พี่สิริด้วยประสบการณ์ของตัวเองนะคะที่ ทำสวนเองนะที่ทำสวนเองทำปุ๋ยเองดูแล ทุกวันนะคะในระยะเวลา365วันที่พี่สิริทำก็คือ1ปีนะด้วยประสบการณ์เต็มๆเลย1ปีนะไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะก็ ปรากฏว่า ใช้ได้ผลจริงนะคะใช้ได้ผลจริงฮอร์โมนนมนะฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์ถั่วเหลืองและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยปรับปรุงแต่งรสชาติของพืชผักที่เราปลูกให้หวานกรอบอร่อยนะคะ ถ้ามัมเมอรี่ของท่านมีรสชาติเปรี้ยวนะมัมเมอรี่เชียงใหม่จะมีรสชาติเปรี้ยว ให้เวลาที่เราตัดแต่งสาวแล้วนะตัดแต่งทำสาวแล้ว ให้ใส่ปุ๋ยนะน้ำซาวข้าวนะฮอร์โมนนมและก็ฮอร์โมนไข่ ฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นนะแล้วก็ใช้รดราดนะใช้รดราดผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยรดราดนะคะใช้รดราดแล้วจะทำให้มัมเมอรี่ของท่านมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยนะหวานอมเปรี้ยวอร่อยนะไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะคือหวานอมเปรี้ยวรสชาติอร่อยเหมือนที่พี่สิริทำคลิปเดินเก็บกินอร่อยจริงๆนะคะเพื่อนอร่อยจริงๆเพื่อนลองไปทำดูนะคะไปทำดูแล้วก็ มันได้ผลจริงนะ เพราะว่าถ้าท่านปลูกไว้ขายนะปลูกไว้ขาย รสชาติผลไม้ของท่านก็จะมีรสชาติที่อร่อยนะคะ รสชาติที่อร่อย หรือท่านมีลูกค้าลูกค้าก็จะติดใจในรสชาติพืชผักผลไม้ของท่านนะคะ สิ่งเหล่านี้พี่สิรินำมาแชร์เพื่อนๆนะ ไม่ได้ต้องการมาเรียกร้องอะไร แต่อยากให้เพื่อนเกษตรอินทรีย์ที่ทำเป็น เกษตรอินทรีย์เพื่อเศรษฐกิจ เพื่อทำเป็นธุรกิจนะ ก็นำไปใช้ adapt เข้าไปใช้ในพืชไร่สวนของท่าน เพื่อเพิ่มผลผลิตนะคะเพื่อเพิ่มผลผลิตในไร่สวนของท่านนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนนะลดต้นทุนในครัวเรือน ลดต้นทุนในพืช ในไร่สวนของท่านด้วย โดยที่ณเวลานี้ปุ๋ยเนี่ยแพงมากนะคะเพื่อนปุ๋ยมีราคาแพงมาก ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยออร์แกนิก หรือจะเป็นปุ๋ยเคมี มีราคาสูงมากจนชาวเกษตรกรของประเทศไทย ไม่กล้าที่จะ ทำเกษตรเพื่อที่จะไปลงทุนซื้อปุ๋ยนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเป็นชาวเกษตรแล้วเราจะทำอย่างไร ที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาปุ๋ยที่มีราคาสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีนะเพื่อนหาวิธีใช้สิ่งที่มีอยู่ รอบตัวเราธรรมชาติเกื้อกูลธรรมชาติด้วยกันนะคะไม่จำเป็นต้องไปใช้เคมีซึ่งแต่เก่าก่อนโบราณโบราณปู่ตายายายเขาก็ไม่มีปุ๋ยเคมีนั่นเพื่อนเขาก็ใช้ที่เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่อยู่ในครัวเรือนของเรานะคะปุ๋ยหมักก็มาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็มาจากขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ขี้แพะนะคะขี้ควายนะคะขี้เป็ดนะคะสิ่งเหล่านี้เขาก็นำมาหมักนะนำมาหมักนะแล้วก็ผสมดินแล้วก็ไปใส่พืชผักนะก็ทำให้พืชผักงามปุ๋ยหมักจาก เศษใบไม้นะปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ หรือเป็นน้ำหมักปลานะน้ำหมักปลาหรือจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นปลาหรือเป็นเศษอาหารอย่างอื่น แล้วก็นำมาหมักนะคะเรามันนำมาหมัก เราจะทำหมักเป็นปุ๋ยน้ำก็ได้ หรือเราจะมาทำ หมักลงไปในดินเลยก็ได้ นะก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาเคมีนะคะเราไม่ต้องพึ่งพาเคมี สิ่งเหล่านี้ถ้า เราทำได้นะโดยเฉพาะเพื่อนเกษตรอินทรีย์ที่ทำพืชสวนเยอะๆนะคะ ต้องพึ่งพาตัวเองด้วยนะคะเพื่อนพึ่งพาตัวเองด้วยนะคะการ ทำงานทำทุกหน้าที่นะคะทำและพัฒนานะทำและพัฒนา อย่าใช้แต่แรงนั้นเพื่อนใช้สมองด้วยนะคะใช้สมองด้วย เพราะต่างประเทศนะทุกวันนี้เขาก็ไม่พึ่งเคมีนะเพื่อนเขาก็ไม่พึ่งเคมี แต่การทำฟาร์มนะของต่างประเทศ รัฐบาลมีการเกื้อกูล แต่ประเทศไทยไม่มีนะคะ พัฒนาแล้วแต่ได้แค่นี้นะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพึ่งพาตัวเอง เดี๋ยวพี่สิริจะพาเพื่อนๆเอาฮอร์โมน นะฮอร์โมนตัวบำรุงนี้ไปลดราด มะเดื่อฟิกกันนะคะ มาจ้า มาช่วยพี่สิริรดผักกันนะคะเพื่อนนี่ ค่ะ เราไม่ได้ฉีดพ่นเราก็ลดราดลงไปเลยเพราะว่าต้นยังเล็กถ้าต้นใหญ่กว่านี้เราอาจจะต้องใช้เครื่องตัวช่วยเนาะฉีดพ่น ลดราดลงไป เดือฟิก นี่ก็เป็นของพี่หน่อยเหมือนกันพี่หน่อยให้มา อันนี้เป็น นกน้อยนำโชค เนี่ยนะได้หมดนะคะพืชผักสวนครัวเราก็ลดไว้ได้อันนี้เป็นกระถินนะเพื่อน กระถินก็อร่อย ลดลงไป ฟ้าทลายโจร พืชผักสวนครัวได้หมดนั้นเพื่อนนะลดราดลงไป ได้หมด นะ มะกรูด ใบใหญ่มากนะมะกรูดพี่สิริต้นนี้ อันนี้ก็ปลูกด้วยเมล็ด พันธุ์ นะปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนพี่สิริก็ พาเพื่อนมารดน้ำผัก เพิ่มฮอร์โมนนะให้กับพืชผัก นะแล้วก็ให้กับมะเดื่อฟิกเนาะจะได้กินลูกแล้ว ติดลูกแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะมารอริมชิมรสชาติกันเนาะ ว่ามะเดื่อฟิกพี่สิริก็ จะรสชาติเป็นอย่างไรนะคะเพื่อน เราก็ดูแลไปพืชพันธุ์ไม้ของเรานะคะ สวยงามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีนะจ๊ะ